นะครับทีนี้ที่เกิดนำมาตั้งแต่รายการเนี่ยเอาละก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องของผีน้อยเรื่องของโควิด -19 เนี่ย
ค่ะ
เราเห็นปรากฏการณ์นี่หลายคนอาจจะลืมไปแล้วนะแต่ทั้งที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะ
ค่ะ ค่ะ
ปรากฏการณ์ของนิสิตนักศึกษาน้องๆมัธยมที่ออกมาชุมนุมเรียกร้องสิทธิเรียกร้องอนาคตของตนเองอยากให้พลเอกประยุทธ์ลาออกอยากให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญถามตรงนี้ก่อนว่า
อ่าฮะ อืม
คุณโบที่ก็ติดตามเรื่องนี้มาโดยตลอดถูกไหม
ค่ะ
น้องๆไปไหนทำไมเราไม่เห็นในข่าวเลยสื่อไม่นำเสนอหรือว่าน้องๆมีภารกิจอย่างอื่นหรือว่าน้องๆฝ่อไปเองแล้วสรุปยังไง
ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงสอบของเขาค่ะอือฮะเป็นช่วงสอบ
<laughs> เลยแล้วครับ
โบเองเนี่ยแม่โบเองเนี่ยไม่ติดต่อใครเลยช่วงนี้คือแบบว่าปกติถ้าเกิดว่าอย่างมันมีข่าวอะไรที่แบบน้องถูกโจมตีอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้จักกันเราก็อาจจะส่ง
อืม อืม
message แสดงความห่วงใย
ครับ
สำหรับโบครั้งนี้คือแบบโบพยายามเงียบเลยกลัวกลัวว่าน้องจะแบบเสียสมาธิ
สรุปที่หายไปเนี่ยคือไปสอบ
ให้สอบไป ไปสอบ
คือเด็กมหาลัยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับคือหลายคนอายุเยอะแล้วนะครับคือตอนที่เขาสอบเขาจะอ่านหนังสือ
ค่ะ <laughs> ใช่
เขาต้องมีสมาธิไม่ใช่ว่าวันพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาหอบกระเป๋าไปสอบเลยไม่ใช่
ใช่ ค่ะ
ทั้งคืนนะครับอ่านหนังสือเนี่ยถูกไหม
ใช่ เนื่องจากถ้าเป็นเด็กแบบโบที่โบเคยเป็นก็คืออ่านคืนสุดท้ายแหละ
อ่า
<laughs> เออก็สอบกัน
<laughs> ก็คืออ่านช่วงนี้เลยที่ไม่ได้ออกมาแสดงว่าที่เราไม่ได้เห็นน้องๆมาชุมนุมเหมือนเมื่อก่อนเนี่ย
ใช่ ค่ะ
ไม่ได้เป็นเพราะสื่อไม่นำเสนอ ใช่ไหม
ไม่ไม่
ไม่ใช่เป็นเพราะว่าน้อง กลัวไปแล้วไม่ทำแล้ว
ค่ะ
เบื่อไปแล้วไม่ใช่ถูกไหม
อือฮะไม่ใช่ไม่ใช่ แต่วันนี้หลายที่สอบเสร็จแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นมช รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ถ้าจำไม่ผิดก็คือเย็นนี้เหมือนเขาจะมีโบเห็นโปสเตอร์อยู่นะ
เออ
ไม่แน่ใจวันนี้หรือพรุ่งนี้หรืออะไร แต่ว่าคือวันนี้สอบเสร็จแล้ว แล้วมชก็คือมีรอบสองละ
ครับ
ชุมนุมรอบสอง
ฟังดูเหมือนซับซ้อนนะครับติดสอบ
<laughs> ดีสอบ
คือสอบเนี่ยมันเป็นภารกิจของชีวิตของนักศึกษาเลยนะ
มันก็สิ่งสำคัญที่สุดของเขาละใช่ใช่ใช่
<laughs> แสดงว่ากลายเป็นเรื่องขำไปเลย ว่าที่ไม่เห็นที่ไม่อยู่ที่ไม่มีเนี่ยไม่ใช่ว่าสื่อกลัวอำนาจรัฐจะมาตรวจสอบหรือใครไม่ไปทำข่าว
<laughs> อ่ามันไม่มีเองสอบสอบสอบแต่ว่าจริงๆแล้วหลังจากนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมีได้เหมือนเดิมไหมนะเพราะว่าโบทราบมาว่าโบทราบเนื่องจากโบเป็นผู้ได้รับผลกระทบคืออย่างจุฬาเนี่ยค่ะเขาสั่ง
สอบ อ้าว เออ อืม
งดยกเลิกกิจกรรมนิสิตทั้งหมดยาวไปถึง9เมษายน ที่โบรู้เพราะว่าโบได้รับเชิญไปงานเสวนา
อืม
สองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมจัดโดยนิสิตรัฐศาสตร์จุฬา
ครับ อืม
ซึ่งมันกำหนดวันที่ 17 มีนา
ครับ
น้องก็ส่ง message มาว่ายกเลิกแล้วนะเพราะว่ามหาวิทยาลัยมีประกาศแบบนี้ว่า ให้หยุดยาวไม่ให้มีกิจกรรมนิสิตเลย
อ่า นี่ของจุฬา
เนื่องจากไวรัสเขาอ้างไวรัส
เดี๋ยวนะมันหลายซับซ้อน <laughs> เพราะช่วงนี้เกิดหลายเรื่องคือเอาตอนนี้ก่อนตอนนี้เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องการสอบ
ค่ะ ใช่
เอานะแต่
แต่หลังจากนี้ก็
พอสอบเสร็จ
ค่ะ
ถูกไหมเอ้ยแต่ผมไม่เข้าใจสมัยนี้เวลาเด็กเขาสอบเสร็จเนี่ยเขาปิดเทอมเลยใช่ไหม
ค่ะ เออเออปกติสอบอันนี้มันสอบใหญ่อยู่ก็น่าจะปิดนะ
มีผลไหม
แต่ว่าโบก็แบบสับสนเหมือนกันเพราะว่าเขาเปิดปิดแบบอาเซียนแล้วอะค่ะ
ยังไงครับ
ก็คือแต่ก่อนสมัยเราก็คือเทอมหนึ่ง พฤษภาหรือมิถุนาอะไรประมาณเนี้ยเออแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเทอมหนึ่งมันไม่ได้เริ่มตอนนั้นแล้วซึ่งโบก็จำไม่ได้มันเริ่มตอนไหน
<laughs> เออ นี่ผมตามไม่ทัน
<laughs> ฟังดูแก่
ตามไม่ทันเพราะผมจำได้ถ้าสมัยผมเนี่ยก็คือสอบสองรอบใช่ไหม
<laughs> เออ ใช่สองเทอมนะสมัยเรานะ
ใช่ไหม midterm ใช่ไหมกลางเทอมและปลายเทอม
ใช่ กลางเทอมปลายเทอมแล้วก็ปีหนึ่งมีสองเทอมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็จะมีเทอมซัมเมอร์ซึ่งเขาจริงจังกับเทอมซัมเมอร์ด้วยนะ
เหรอยังไง
อืมก็คือเพราะว่ามันเก็บหน่วยกิตได้ทำให้จบเร็วขึ้นได้อะไรแบบนั้นอ่ะ
เหรอ
เออแต่เอาจริงๆถ้าตรงนี้ลงลึกเราจะเริ่ม
โอเค เริ่มมึนละ
ดูไม่รู้เรื่องกันทั้งคู่แล้ว
เมื่อกี้พูดถึงอาเซียนด้วย
ค่ะใช่ค่ะเขาเปิดปิดตามอาเซียนพร้อมๆกันในช่วงที่มี
เทียบกับอาเซียน อืม
cooperation ของอาเซียนนะคะและหนึ่งในความร่วมมือคือการกำหนดเปิดเทอมปิดเทอมพร้อมๆกัน
อืมอ่ะไม่เป็นไร
ค่ะ
อันนั้นอาจจะผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมนะครับหากว่าตามไม่ทันนะครับหากว่าตามไม่ทันเพราะจบมา10
ค่ะ <laughs>
กว่าปีแล้วนะไม่รู้ว่าโลกเปลี่ยนไปขนาดไหนทีนี้เอาละตอนนี้เข้าใจว่าที่ไม่ออกมาเพราะสอบเพราะอ่านหนังสืออยู่
ค่ะ
ถูกไหมแต่เมื่อกี้คุณโบก็พูดแพรมๆมาว่าหลังจากสอบเสร็จปุ๊บเนี่ย
อืมอืมอืม
พูดเหมือนกับว่า
ก็ไม่รู้จะ
กลัวว่าจะไม่เหมือนเดิม
ใช่ เพราะว่าอย่างที่แบบมีการห้ามจัดกิจกรรมและอ้างไวรัสเนี่ยโบคิดว่าก็ไม่ใช่มีแค่จุฬานะ คิดว่ามันเป็นเทรนด์ที่แบบหลายๆมหาลัยหรือแม้แต่โรงเรียนก็จะทำเหมือนกัน
เดี๋ยวก่อนนะเอาตรงนี้ให้ชัดเลยเพราะว่า
อืม
ไวรัสมันมีอยู่แหละ
อืมอืม
ถูกไหมฮะอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ไม่ใช่ข้ออ้างถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
แต่การจะมาห้ามนักศึกษาไม่ให้ทำกิจกรรมเนี่ย มันเป็นแท็กติกหรือเปล่าหรือมันเป็นการอ้างอย่างมีเหตุมีผลอ่ะ
<laughs> มันชัดเจนละเพราะว่าสอบคุณยังให้สอบเลย สอบเนี่ยนั่งกันเยอะกว่าห้องเสวนาอีกนะ
อ๋อสอบก็มากันเยอะๆถูกไหม
ใช่นั่งกันเป็นพืชเลยนั่งติดติดกันนั่งนั่งคืออยู่กันเยอะๆในห้องเดียวกัน และเยอะกว่าการเสวนาแน่นอนหรือเตรียมอุดมก็เพิ่งมีสอบเข้าไปก็จัดที่เมืองทองเนี่ย
อ่า อ่า ครับ หมื่นกว่าคน
อ่า
นี่มาเป็นหมื่นแล้วดูข่าวอยู่
ใช่แล้วก็การเรียนการสอนก็ยังมีได้ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าจะมีแต่งานเสวนาห้ามงานชุมนุมไม่ต้องพูดถึง
อืม
นั่นหมายความว่าในรั้วมหาวิทยาลัยถูกห้ามไปโดยปริยาย
ห้ามโดยยกเหตุผลเรื่องโควิด -19
ไวรัส ใช่
ถูกไหม
อืม
แต่คุณโบก็ตั้งคำถามย้อนแย้งไปว่าเอ้าแล้วทำไมสอบได้ล่ะ
อ๋อโบไม่ตั้งคำถามอ่ะมันชัดเจนอยู่แล้วว่าเจตนาคุณคืออะไร
ทำไมเรียนได้ ฮะ ไม่ตั้งคำถามเลยเหรอ
เพราะว่าเพราะว่าอย่างงานเสวนาที่โบได้รับเชิญเนี่ยโบรู้อยู่แล้วไงธรรมชาติงานเสวนาในมหาลัยเนี่ยมันเล็กๆจัดในห้องห้องเลคเชอร์
อ่า อืม
การที่มีความพยายามที่จะยกเลิกสิ่งเหล่านี้ออกไปเนี่ยมันแต่ว่ายังมีการสอบยังมีถ้ามีการเรียนการสอนยังมีได้มันก็ตลกแล้วล่ะ
อืมไม่ได้เป็นการตั้งคำถามคิดว่าตรงๆเลย
อืม ตรงๆเลยเพราะโบเป็นคนไม่ลีลาก็ตรงๆอ่ะคุณต้องการสกัดเพราะว่าอุ้ยไม่งั้นเราต้องปิดโรงหนังแล้วไหม
<laughs> เออ เออนะ
เออ เออ ก็อย่างนี้แหละซึ่งโบไม่ได้สนับสนุนให้ปิดโน่นปิดนี่นะคะโบคิดว่าเราไม่ต้องแพนิคกันขนาดนั้นไม่งั้นมันจะล่มจมกันไปหมด
แค่นี้ไม่ต้องถาม
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ